เฮาก็อยู่กันคนละฝั่ง และ
ทำอะไรพี่กูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรพี่กูอะฮะ ปล่อยดิพี่นี่มันทำพี่อะเฮ้ยทำอะไรพี่กูอะเอ้า
ท่านเทพเขาไม่ได้ทำร้ายฉันเขาเป็นแฟนฉัน แวว เป็นอะไรหรือเปล่าอะฮะ
ก็อีนี่มันทำเขาอะ
เออ นี่ ทัดเทพ น้องชายเขาเองอะ
ก็เขาเจ็บอะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
ฉันเป็นแค่ชู้รักเป็นที่พักใจไม่ได้มากมายไม่ใช่ของจริงอย่างเขาคนเธอตอนที่เธอเศร้าไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
นี่ท่านเทพ แกอยากจะพูดอะไรก็พูดมาเลยอยากจะด่าจะว่าอะไรฉันก็ได้
พี่เป็นตุ๊ดเหรอ
เกเว้ย
เออเออน่ารัก ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไม่รู้อะ เฮ้ย รู้แต่ว่า ตอนนี้ บอกเรื่องนี้คุณแม่รู้ไม่ได้นะ แค่เรื่องแกคนเดียวเนี่ยคุณแม่ก็กลุ้มจะตายอยู่แล้ว ถ้าบอกเรื่องฉันไปตอนนี้แล้วก็ มีหวัง บ้านบึ้มแน่
พี่เทียน แต่ผมเนี่ยอยากให้พี่บอกแม่นะ อย่างแย่ที่สุดเนี่ยแม่ก็จะด่าแล้วก็ไล่พี่ออกจากบ้าน แต่ไม่นานเนี่ยแม่ก็หายโกรธ การที่พี่ไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ มันจะทำให้พี่อึดอัด และพี่ก็จะไม่มีความสุข ผมไม่อยากให้พี่ทุกข์เหมือนผมนะ
อยากกล้าอีกนิดอีกนิดนะอยากได้คุยกระจุกกระจิก ความกล้ามีที่ไหน ขอซื้อหน่อยช่วยแบ่งมาสักกำ เอาไงดีเอาไงดีตีลังกาในหัวใจเราคิดอะไรเราก็บอกกับเขาไปเอา ไงดี เอาไงดี ทำยังไงจะไม่สั่น ไม่มี ไม่ได้อาอาอาแต่ไม่กล้าโชว์ ไม่ได้ no โอโอแต่ไม่กล้าแชร์
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นฉัน
ที่ฉันเกรงเกรงเกรงก็ฉันแค่
ผมไปที่คอนโด แล้วคุยกับคนที่นั่น เขาบอกว่าคุณสองคนอยู่ด้วยกัน ผมก็เลยขอเบอร์คุณมา นี่ผมขอโทษด้วยนะที่ต้องทำแบบนี้
คุณมีธุระอะไรกับฉัน
ผมอยากเจอแมซอน
เรื่องของคุณกับแมซอนมันจบแล้ว
แต่ผมยังไม่จบ ผมมีหลายเรื่องที่อยากบอกแมซอน
คุณปล่อยเพื่อนฉันไปเถอะ อย่าไปทรมานเขาอีกเลย แค่นี้เขาก็ช้ำใจจะแย่อยู่แล้ว ฉันว่า ถ้าคุณยังเคลียร์ปัญหาตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่ควรจะดึงใครไว้ เพราะว่ามันไม่แฟร์ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันขอถามคุณหนึ่งเรื่อง คุณจะทำยังไงให้แม่คุณยอมรับสาวชาวดอยอย่างเรา ถ้าคุณคิดได้เมื่อไหร่ คุณค่อยตอบก็แล้วกัน
ความคืบหน้าคดีบ่อนการพนันของนายนำชัยลิ้มเจริญกิจเจ้าของฟิตเนสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ฟิตเนสแห่งนี้ได้ถูกปิดอย่างถาวรตำรวจกำลังตามจับนายนำชัยเพื่อนำมาลงโทษตามกฎหมายผู้ใดพบเบาะแสกรุณาแจ้ง
นี่ สะใจฉันจริงๆเห็นไหมในที่สุดคนชั่วมันต้องได้รับกรรมในสิ่งที่มันทำเอาไว้สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า โอ้ย
คุณแม่ครับ
เอาว่าไงจ๊ะลูก
เออนี่ รูปคุณแม่กับคุณพ่อครับ
โอ๊ย รูปนี้ เป็นรูปที่เราสองคนถ่ายกันด้วยกันครั้งแรกเลย จะว่าไปแล้ว เป็นเดทแรกของเราสองคนด้วยนะเนี่ย พูดแล้วมันจะกระจี้อ่ะ รู้ไหมลูกคุณแม่เนี่ยต้องแอบหนีคุณตาออกมานะเนี่ยลุ้นเกือบตายกลัวคุณตาจับได้
เออคุณแม่ครับ คุณแม่ช่วยเล่าเรื่องราวความรักของคุณแม่กับคุณพ่อให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิลูก คุณแม่เนี่ยนะเป็นลูกสาวคนเดียวของคหบดีเก่า คุณตารักแล้วก็หวงคุณแม่มากเลยล่ะลูกแต่ถึงอย่างนั้นนะท่านก็ยังส่งคุณแม่เนี่ยไปเรียนต่อที่ปีนังอยู่ที่นั่นตั้งหลายปีแน่ จนในที่สุดคุณแม่ก็ได้พบกับคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากเลยล่ะลูกสาวๆก็ติดกันตรึมเลยนะ แต่คุณแม่เนี่ยก็ปาดหน้าแซงโค้งมาได้อย่างหวุดหวิดเลยล่ะลูก และจากนั้นไม่นาน คุณพ่อก็ขอคุณแม่แต่งงาน
นางแมว กรี๊ดทำไม
อืมก็มันอินนี่จ้ะป้า เออคุณหญิงขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหญิงอะรับปากคุณได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าคุณหญิงอะเล่นตัวนิดนึง
ฉันก็รับปากเลยสิไม่มีการเล่นตัวกลัวขายไม่ออก รู้ไหมลูกคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยตัดสินใจกลับเมืองไทยเลยนะเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าจะมาสู่ขอคุณแม่จากคุณตา
นี่อะไรของแกข้างนางแมว
เออ ก็มันตื่นเต้นป้า
เอ็งนี่เนาะเสียอารมณ์จริงๆเออคุณหญิงกาเล่าต่อค่ะเล่าต่อค่ะ ค่ะ
พอได้พบกับคุณตา คุณตาก็โกรธคุณพ่อกับคุณแม่มาก คุณแม่เนี่ยโดนข้อหาตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยไม่ปรึกษาท่าน ทางฝ่ายคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ย ถูกผู้ใหญ่มั่นหมายผู้หญิงเอาไว้ให้แล้วด้วย เราสองคนก็เลยตัดสินใจออกมาแต่งงานกันเองแล้วก็ดิ้นรนต่อสู้ทำธุรกิจจากนั้นเป็นต้นมา โชคดีมากเลยนะที่เราสองคนเนี่ยไม่ต้องล้มลุกคลุกคลานทางด้านธุรกิจ แต่ทางด้านสภาพจิตใจ เราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราทำไม่ดีกับผู้ใหญ่เอาไว้มาก เราคิดอยากจะทำอะไรก็ไม่มีใครเหลียวแลและให้การสนับสนุน แต่จากนั้นอีกไม่นานทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น เมื่อตอนที่แม่ มีพี่เทียนกับลูกเทพนี่แหละ ผู้ใหญ่สองฝ่ายเนี่ยให้อภัยเราเพราะว่าเห็นแก่หลาน
คุณหญิงคะ เรื่องของคุณหญิงเนี่ยเหมือนละครน้ำเน่าเลยนะคะ
ช่วง นั้นคุณหญิงของชื่นน่ะ ทุกข์ทรมานมากเลยนะคะคุณหนูค่ะ ชื่นน่ะสงสารสงสารคุณหญิงอ่ะโอ้คุณหญิงของชื่น
หญิงของแมว
คุณหญิงของชื่น
คุณแม่ครับ คุณแม่คงรู้ใช่ไหมครับ ว่าการที่โดนกีดกันเรื่องความรักเนี่ย มันทรมานขนาดไหน
ไอ้ฟ้า ฉันอยากให้แกอยู่กับฉันตอนนี้จังเลยอะ ฉันกลุ้ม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  ไอ้ฟ้า หรือว่าไอ้ฟ้าจะกลับมา ฟ้า ฟ้าฟ้า
อ่านี่
เฮ้ย บารมี
พี่สา ฉันซื้อข้าวมาให้เธอนะนี่ โอ้โห อะไรเนี่ยนี่ นี่ พี่สา ฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ นี่แต่เธอจะกินมันอยู่อีกเหรอฮะ นี่ ฉันซื้อข้าวมาให้เธอนี่ กินข้าวนี่ดีกว่า นี่ข้าวขาหมู นี่ข้าวหมูแดงนะ และนี่บะหมี่แห้งนี่เลือกกินได้เลยมาไม่ต้องไปกินแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเนี่ย
นายทำอะไรอะบารมี
เอ้า ก็เห็นอยู่แล้วยังจะมาถามอีก
นายกลับไปได้แล้ว ฉันมองหน้านายไม่ติดอ่ะ ฉัน ฉันอายนี่
นี่ อายที่เธอบอกชอบฉันน่ะเหรอลิสาฮะ
รู้เลยยังจะมาถามอีก นายหัวเราะอะไรอ่ะบารมี มันไม่ตลกเลยนะ
การที่เรารู้สึกดีกับใครสักคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายสักนิดเลยนะลิสา
นายไม่โกรธฉันเหรอ
ไม่โกรธ
จริงนะ
สาบานก็ได้อะ ไม่ได้โกรธ โอ้โหนี่ เชื่อฉันสักทีเถอะนี่ฉันหิวข้าวจะแย่แล้วนะไปไปกินข้าวดีกว่าป่ะ
เอ้ย
ป่ะป่ะลิสามา
นี่
เอามามามานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นะนี่เลยมา กินอะไรดีมา ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงบะหมี่แห้งเลือกเอาสักอันหนึ่งเร็วๆนี่เอาอันนี้ใช่ไหม
เอาวันนี้ก็ได้
ได้เลยมา ดูสิเป็นอะไร นี่ ข้าวหมูแดง เอา
ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า
เฮ้ยฟ้าฟ้าเหรอ
ฮัลโหล ฟ้าเหรอนี่แกรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแกมากแกคิดถึงฉันปะ
เฮ้ย นี่ไอ้สาวนี่ไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลฟ้าเหรอนี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างฟ้าสบายดีหรือเปล่า
มานี่
นี่ฉันเป็นห่วงเธอมาโอ้ยลิสา
ไม่มีมารยาทไม่เห็นหรือไงว่าคนอื่นเขาคุยอยู่อะ
ก็ฉันอยากคุยกับฟ้าบ้างอะ
ฟ้านี่แก ฮัลโหล
อ้าว
ฮัลโหล
เฮ้ย
หลุดแล้วอะ
ทำไมอะ เอ้าโทรกลับไปลิสาเร็วๆโทรกลับไปสิ เร็ว
ไม่ติดแล้วอะ
อืม โทรไม่ติดเหรอ สงสัยไม่มีสัญญาณอะ แต่ฟังเสียงฟ้าแล้วฟ้าดูสดใสขึ้นนะ อืมฉันก็สบายใจขึ้นอ่ะ อืม
ไอ้ฟ้ามันคงทำใจได้แล้วแหละ
มันก็ดีแล้วแหละ นี่ เราจะได้มาว่าเรื่องของเธอกันต่อ
เรื่องของฉันเหรอ
มานี่เนี่ยลิสา
เฮ้ย
มานี่มาตรงนี้
อะอะไร
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าดิ้น นั่งตรงนี้ เราสองคนเนี่ย ก็เรียนเต้นจนจบคอร์สแล้ว ฉันว่าถึงเวลาที่เธอควรจะต้องลงสนามจริงแล้วนะลิสา นี่ เข้าไป นี่คือรายชื่อร้านอาหารและโรงแรมที่ฉัน search มาจากอินเทอร์เน็ต ร้านอาหารและโรงแรมพวกนี้เนี่ยจะมีดาราเซเลบและแมวมองเนี่ยมาใช้บริการที่นี่บ่อยๆถ้าเธอไปสมัครร้องเพลงที่ร้านพวกนี้แล้วเราก็ จะมีโอกาสที่แมวมองเนี่ยสนใจเธอถึง แปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ละเอียดไปปะเนี่ย
แน่นอน
นี่ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะไม่เป็นนักร้องตามผับตามบาร์หรือว่าตามโรงแรมนี่เอาไป
เฮ้ย ลิสา โอกาสมันไม่ได้มาเคาะประตูเธอถึงที่บ้านนะ เพราะฉะนั้นเธอต้องออกไปตามหามันเอง และนี่มันก็เป็นทางเดียว ที่จะสร้างโอกาสให้เธอได้
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว น้อยน้อยน้อยอีกแล้วอีกแล้ว
คุณครับ
ตำรวจ
ใจฉันบางจะเปล่งนะ แค่เห็นก็วิ่งก็ว่า